โอ้พี่น้องมาเด้อฮอดภูเขาควายแล้วพี่น้อง นี่
บ่ขึ้นมาเห็นสิ
อืม พุ่นย่างเพิ่น
ไปไป
หาปู
เลย
โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องเพิ่น
ไปมานี่จากเพื่อ
ไม่หรอ
งามเด้
ไป
ไม่ไม่นั่งคน เกิดมา
คนกับว่าสร้างอยู่ที่ไหน
โอ้คักเด้
บ่สร้างอยู่
อืม โอ้คักคัก
เอาไปที่ไหนพอที่ไหน
พุ่นพุ่นทางขึ้น
เอ้าคิดว่ามาทางนี้ เที่ยวไปไหน
โอ้
เขาหลาย เขาจะเลี้ยง
เออ หลายแล้วบ่
เราไปเลยธรรมชาติ อย่างไม่ค่อย ยังไม่ไป ยังไม่ซ่าเลย
โอ้ เด้อเห็นภูเขาควายพี่น้อง อันนี้ พระบาทภูเขาควายพี่น้องเบิ่งกันเด้อ
เอ้าไม่กินข้าวใช่ไหมพ่อ ฮะ
ฮะ
ใช่บนเขาเคยขายห่านเครื่อง
นี่พุ่น
โอ้
เอ้า หนทางขึ้นอยู่เสียล่ะ เอ้า
ไหนพอคนว่า
ลงทางแล้วที
หมดพ่อผมบอก
พุ่นบ่
ไปเบิ่ง
เอาหนทางขึ้นอยู่เสียล่ะ
อ๋อ หมดทางหมดหมดฟัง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 
เอ้า
เราเคยมาว่าสิ
บ่มาเทื่อนึงแล้วมัน โดนเลย
มีทางอยู่ว่าทางไป
มีก็จะมีตัว รถก็ยังจอดก็ยังไปนี่ใช่ไหม เพิ่นขึ้นทางใดวะ
มีทางเดียว
ต้องมีทางเนาะ
โอ้นี่สิล่ะ โอ้ทั้งนี้สิล่ะ มันนี่ว่าคนนี่นี่โฮมนี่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 
ฮะ
นี่โฮมลงไปมันบ่
ใช่
นี่แหละโฮมนี่แหละ นี่คนนี้มันวะ นี่วะ ก็เปิดว่าเปิดมาเนี่ยลงไปมันมาลงค่อยไปมันบ่
ก่อนบ่ก่อน
เห็นบ่ บ่ถึกทางจะมาบ่ถึกอีเฮ้ย นี่
บ่เป็นทางขึ้น
นี่ดิ
โอ้เป็นละงกหนุ่มเนาะ
โอ
แม่นบ่
้
แม่นบ่แม่นบ่
เออ
ทางบ่ถึงนี่บ่ นี่ไปถึงทางนั่นแม่นี่แม่
แม่นแล้วก็จะมานี่แหละ
อืม
ในห้องอย่างตัวนั้น ห้องสุดท้าย
สบายดี
สบายดีเจ้า
เจ้าเจ้าเอาไปหาปูบ่เนี่ยเหรอปูผาขาวไปไปเส้นใด ไปหาปูไปเส้นใด ปูผาขาวนะ
โอ้พุ่นออกออกไปลงพุ่นเจ้า
บ่บ่ถือนะนี่บ่ถือเส้นนะนี่
บอบอไอ้ขี่กลับออกไปคืนเจ้ากลับออกไปคืนไปไปเจอกำแพงแล้วเลี้ยวซ้ายเจ้า
คิดว่าขึ้นไปอีกวะ
แม่นเลี้ยวซ้ายลงไปพุ่น
บ่บ่แม่นอันมันมีอันโล่ขั้นเล็กขั้นนั่นบ่ เล็กเล็กขั้นมันมีประตู
มาเส้นนี้ตัวตัวนี้ตัว
มันมันมีประตูขั้นเล็กประตูขั้น
ปูผาขาวหั่นน่ะ
บ่แม่นบ่
โมเมนตี้บ่มีตี้อยู่นี่
บ่แม่นบ่ ว่าอันนี้เห็นเห็นลงลงไปเห็นแล้วแล้วกลับไปคืน
โอ้พุ่นหมอไปไปบ่อนหาไอ้ถ้าเป็นไปบูว่าข่าวไอ้พามเกิดเพิ่นต้องไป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 หาบอนนรกพุ่น ขี่ขี่ไอ้ขี่เทิร์นกลับไปนี่เนาะ
โดย
แล้วไปเจอกำแพงมันบ่ไอ้เลี้ยวซ้าย
โอ้เจ้าเจ้า
อ่าไอ้เลี้ยวซ้ายไปตามทางเลยจะจะอยู่แถวโซนโซนลุ่มฝั่งนั้น
โอ้เจ้า เพราะว่าพอไปลงค่อยถึงนั้นมันมีมีมันมีอันประตูเล็กนะขั้นนั่น
บ่แม่นตัวนี้บ่แม่นเนาะ
เลื่อนนะ เลื่อน
โอ้เบื้องนั้นพุ่นตี้
บ่มันมีตัวนี้แหละนี่แหละ
อืม
น่าจะไข่ตูเข้าไปพุ่นบ่
บ่มีอัดตูได้แหละแต่ประตูเลื่อน
เพิ่นอัดเลยบ่
พอดีเราถอยแล้วกลับมาคืน
จะว่าเขาก็บ่ได้ไป
ว่า
ฝั่งนั้นโดน
เออไปลอกกำแพงนี่ไปดีวะ
บ่ฮอ
นี่
บ่ฮอดกำแพงเลี้ยวซ้ายเนาะตรงไปเลย
แมนออกออกออกไปนี่แล้วออกไปนี่ไปเจอกำแพงแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปโลด
เออเออ
ไปตามทางนั้นโลด
เออเฮาบ่ถูกเบื้องเห็นไป
บ่ถึงอันนี้เส้นนั้นกับวัดผู้ปกครองตัวนี้
แม่นแม่นอันเดียวอันเดียว
ดี ดี
อืม
บ่พอเพิ่นมาถึงแล้วเพิ่นบ่ลืม
อ๋อ
อ่า
เพิ่นมาขอบใจหลายครับ
อ๋อขอบใจขอบใจ
แสดงเขาไปพุ่นบ่นี่ครับ บ่
อืมมันก็คือบ่เลี้ยวเลี้ยวคือว่า ว้ายข้อยก็งงเลยข้อยบ่
เออ
นี่หยัง ก็มากับเอกบ่บ่ดีสินะผู้เดียวก็ฮอดโลดนะ
ห่วยมีแต่พอฮู้ผู้เดียวได้เมียก็บ่ฮู้ลูกก็บ่ฮู้ได้นี่
บ่ว่าบ่ฮู้ว่า
โอ้มีแต่แต่อันนั้นเนาะมีแต่นกยุงนกหยุงเนาะ
เออ อืมนกยูงแหละเขาเลี้ยง อ้อม
พูดนะ
เบิ่งก่อนเด้อมี มันมีนรก
ก็บ่เห็นนรกอยู่นี่บ่เห็นหาอีกครั้ง
บ่ถูก
ยุงเลยงามเลย
เด้อ ไปนี่เนาะ
แต่มองนรกของเราหั่นน่ะ
เออไปบนนรกว่าซั่น บ่ได้บนนรก
เอาไปซื้อเห็ดกระแพงเลี้ยวซ้ายเลยนะเพิ่นบอกแล้วบอกนะ
เออมาเบิ่งซิ
แล้วก็เห็ดอยู่เพิ่น
ปานนั้นเคยมานรกแล้วยังบ่ฮู้
โอ้ เอาก็มาถ่ายทำซื่อเลยนะ มากับเพชรมาถ่ายทำซื่อน่ะกับบักลองน่ะ ไม่ทำถ่ายทำซื่อนึงนะกับบักลองนะ ใช่ อ่า ไปหาปูผาขาวไปดิพี่น้อง กำแพงเลี้ยวซ้ายซะว่า
อืม
บ่ถ้าไปเมื่อกี้บ่จักสิล่ะ บ่ขึ้นไปภูหัวก็สินะไปอาจจะหาอาจารย์เพชรก่อน
ไปทางไหนฮอดทางไหนล่ะ
ออกไปเรื่องเลี้ยวขวาเด้
เอาแล้วพอเลี้ยวซ้ายบ่ไปเลี้ยวซ้ายบ่นี่บ่ไปมา
เออไป
ไปหาปู่ได้ก็ดีกันหมดแหละ
อืม จะมีเด้อ
ฮอดกำแพงก่อนลูกจะจะว่าเลี้ยวเบิ่ง
โอเค
มาฮอดกำแพงที่เฮาไปเห็นบ่
ขึ้นมาเฮิงที่บ่มีสัญญาณ
เอาบ่มีอันนี้มาถึงภูบ่มี
บ่มีดิ ดิบ่มี
เฮ้ย
สัญญาณบ่มี มีแต่ สามจี สัญญาณบ่มี งามนก
อืมงามแท้
ว่าสิได้คงก็มีนะบ่รู้บ่ได้
อืมงามงาม
เอาไปถ่ายผู้พับอะไรก็ได้บนนรกหัน งามดี อันให้งามมีเพชรพระมาดอกมาลัยอยู่
ดีนะว่าไปซื้อกำแพงในเลี้ยวซ้ายนี่พ่อนี่ไปไปทางไหนนี่พ่อ
อ่า ได้ล่ะกระเพงนี่เสร็จล่ะ
นี่กำแพงนี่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 เลี้ยวซ้ายนี่ลุงไข่นี่นี่
เอ อชิเมนบ่จัก
เลี้ยวซ้ายบ่เลี้ยวซ้ายบ่นี่
เออชิเมนเขาไปบ่ถึงทางสิล่ะ
นี่เลี้ยวซ้ายนี่ตัวนี้นี่
เอ อ
นี่นี่รถใหญ่ออกมาอีกดิ
เออแม่นแล้วเออเออ
เนาะไปเนาะ
เขาไปบ่ถึงทาง เออชิแม่นละกี้ครับมาพี่เออ อืมอืมถึงแล้วบัดนี้
พอเห็นรถใหญ่ออกมาเมื่อกี้นี่ดิ นี่รถใหญ่อะรถจักร
อืมแม่นแล้วแม่นแล้ว
ดีวัดนะพอนี่ดิเห็นวัดอยู่ดิ
อืมแม่นแล้วถึงแล้วบัดนี้ดิ
เด็กวัดอันนั้นตัวนี้วันนั้นมุ่งนรกดิ
เออนี่นรกแม่นแล้วนรกสวรรค์แม่นแล้วถึงแล้ว
นี่
เขาประมาบ่ถึงทาง
มามือจ้า
พูน
บริการบ่เห็นคนนะบ่เห็นคนนะ
พูนรถไปหากับเจ้าพูนรถ จ้อมกับเจ้าคน เขาจะไปหาปู่แล้วนะ
อยู่ห้างเครื่องนี่ จอดสิเนาะก่อน
เขาจอดไว้ใส่รถนั่น
นอนเลย จอด
รถเข้าไปจอดเออนี่ปูขาวๆนี่
บ่ได้บ่ได้ นี่วะ จอดเข้า
จอดข้างเขาเจ้าก็ได้ตัวดิ
ฮะ
มึงจะจอดปะ
บ่ จอดนอกพอนี่ดิบ่เอียบ่ได้นี่บ่ได้บ่ได้ เอาไปจอดก่อน รถมันเก็บแล้ว มามาจอดนอกก็ก็ฟอก นุ่ม
โอ้ยคนนี้ดิ
เฮ้ยรถมันคานี่
เห็นบ่ว่างฮะนะ ได้บ่หัน เออเว้ยเข้าไป
ไม่บ่ได้
มีบ่ล่ะ
คนนะ
ได้.